นี่ครับแนะนำชื่อแล้วก็หน่วยงานครับ
สวัสดีครับ ผมนภปฏล สุขเกษมนะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท GFE Energy Balance จำกัดนะครับ บริษัทของเราก็ทำเกี่ยวข้องกับนะฮะเรื่องวิศวกรรม การจัดการและการแปรรูปขยะพลาสติกนะครับให้มาเป็นน้ำมัน ครับผม
ถามในมุมมองเกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องภาวะโลกร้อนนิดหนึ่งครับทางองค์กรของเรามีแนวทางยังไงบ้างครับพี่
การที่โลกเราร้อนขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นวิกฤตร่วมกันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตแล้วเพราะว่าหลังจากที่วิกฤตเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะฮะมันเป็นภาพใหญ่ คราวนี้ก็จะเป็นวิกฤตที่ย่อมย่อมลงมาก็จะเป็นเรื่องวิกฤตพลังงาน อันนี้การจัดการทำอย่างไร เราเตรียมการรับมือเรื่องนี้อย่างไร ทางบริษัทผมนะครับเป็นผู้จัดการเรื่องของขยะพลาสติกเนี่ย หมายความว่าเรามีส่วนอย่างยิ่งเลยในการที่จะเอาขยะนะครับที่ฝังกลบอยู่ พลาสติกที่ฝังกลบอยู่นะครับเป็นเรียกว่าเป็นมลพิษนะฮะและก็เป็นการสร้างสิ่งปนเปื้อน ระบบน้ำระบบอากาศ
อืม อืม
แล้วก็สร้างโลกร้อนโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าในขณะที่เอาพลาสติกไปฝังระยะนานๆ ก๊าซมีเทนจะเกิดขึ้น ซึ่งก๊าซมีเทนก็จะระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ ก็เป็นหนึ่งในการสร้างปัญหาโลกร้อน
อืม
นั้นบริษัท GFE ก็มีเทคโนโลยีนี้ก็คือขุดขยะพลาสติกขึ้นมา
อืม
จากนั้นก็นำขยะพลาสติกนี้มาเปลี่ยนนะฮะวิธีการโดยใช้ความร้อนเข้าไปให้อุณหภูมิที่สูง
อื ม ครับ
โดยที่เราไม่ได้เผานะครับ เราเรียกว่าให้ความร้อนจนกระทั่งว่าเขาหลอม
อือฮึ อือฮึ
เมื่อตัวเขาหลอมเนี่ยสภาพเขาก็จะเปลี่ยนกลายมาเป็นไอระเหยแบบมีน้ำมันอยู่ในตัว
อืมอือฮึอือฮึ
เพราะนั้นเมื่อเราแคลกตัวเขานะครับให้กลายเป็นของเหลว
ครับ
และของเหลวก็จะกลายเป็นกลั่นกลับมาเป็นน้ำมัน
อือฮึ โอ้
อันนั้นตัวนี้เรากลับมาใช้ได้ โดยที่ลดปริมาณการนำเข้าน้ำมันดิบ
อืม
นะฮะน้ำมันที่ได้จากขยะพลาสติกก็จะกลายเป็นกระบวนการที่มีทั้งส่วนในการช่วยโลกร้อน
อือฮึ ครับ
ลดโลกร้อน ส่วนในการที่จะลดเรื่องของการนำเข้าน้ำมัน
อือฮึ อืม
นะฮะแล้วก็ยังช่วยเรื่องของตัวสิ่งแวดล้อม เพราะว่าทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น
ครับ ใช
นะครับพื้นที่ที่เราใช้ในการฝังกลบทั่วประเทศไทยเนี่ย
่ อืม
นะฮะปัจจุบันนี้คาดว่าประมาณสัก 20% แล้วนะครับ
ครับ
และในอนาคตเนี่ยปัญหาเรื่องการฝังกลบจะไม่มีที่ให้ฝังกลบ
อืม
เราจำเป็นจะต้องคืนที่เหล่านั้นที่เป็นบ่อขยะ
ครับ
กลับไปให้กับการอยู่อาศัย การปลูกพืช
อืม อือฮึ
นะครับ หลายๆ สิ่งเหล่านี้
อือฮึ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่บริษัททำเพื่อความยั่งยืนนะฮะนั่นหมายถึงว่าเราตอบโจทย์ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
ความปลอดภัยนะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ความยั่งยืนในเรื่องของการที่เราจะลดอุณหภูมิโลกร่วมกัน
อืม อืม
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยครับสำหรับขวดพลาสติกนี่ ถือว่าเซอร์ไพรส์มากกับการนำมาแปรรูปเพื่อกลายเป็นน้ำมันได้
ครับ
อย่างในงานนี้ทางพี่นำในส่วนของโมเดลอะไรมาเสนอในบูธออกบูธบ้างครับพี่
GFE ก็มีตัว Demonstrate Unit นะครับเป็นชุดการทดสอบ
ครับ อือฮึ
วัสดุที่เราเอามาทดสอบก็คือพลาสติกนะครับที่เป็นขยะปริมาณขยะทดสอบ1กิโลกรัม1กิโลกรัมนะครับ
ครับ
เราเอาเข้าไปทดสอบในชุดทดลองของเราที่เราแสดงให้ดูเนี่ย
อืม อืม
น้ำมันที่ได้ออกมาจากขยะพลาสติก1กิโลกรัม
อือฮึ
คุณเชื่อไหมครับว่า ปริมาณน้ำมันนะครับได้ประมาณ1ลิตร เพราะฉะนั้นขยะ1กิโลกรัมเนี่ยได้น้ำมัน1ลิตร
โอ้ อืม
นะครับเราเอาน้ำมันนี้นะครับสามารถที่จะไปเข้ากระบวนการ process กลั่นต่อให้เป็นน้ำมันดีเซลก็ได้น้ำมันเบนซินก็ได้นะฮะอันนี้เรามาแสดงในนิทรรศการครั้งนี้เพื่อให้คนรู้สึกว่าอ๋อมันเกิดขึ้นได้จริงเอาขยะมาทำน้ำมันได้จริงนะครับ
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
นี่คือสิ่งที่เรามาแสดง
เอ๊ะอย่างเครื่องเรานี่เรามีการจะมีขายกับถ้าภาคเอกชนท่านใดสนใจเรามีการขายด้วยไหมเอ่ย
ในขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยโปรเจกต์ของ GFE นะฮะกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่มาก
อือฮึ ครับ
ที่จังหวัดอุดรธานี
ครับ
ซึ่งอุดรธานีเนี่ยโดยเทศบาลเมืองอุดรธานีมีการ เอาขยะไปฝังกลบเอาไว้เป็นเวลานานแล้ว
อืมครับ
ปริมาณขยะที่ฝังกลบนานแล้วเนี่ยมีเป็นล้านตัน
ครับ
เราก็เลยเป็น บริษัท GFE ก็เป็น EPC นะครับเรียกว่าเป็นผู้ออกแบบ
ครับ อือฮึ
วิศวกรรมและก็สร้างเทคโนโลยีไปทำการขุดขยะจากบ่อ
ครับ อืม อืมอืมครับ
ขึ้นมานะครับแล้วก็นำพลาสติกที่ได้มาทำการแปรรูปเป็นน้ำมัน
อืม อืม
นะฮะคาดว่า โปรเจกต์เราเนี่ยในสิ้นปีนี้นะครับเราสามารถจะได้น้ำมันแล้วก็เอาน้ำมันนั้นมาเข้า process ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้า
อืม
ได้กระแสไฟฟ้านะครับส่งเข้าไปในระบบ grid เชื่อมโยงเข้าไปในระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อืม อืม
นะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวยังไงวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลขอบคุณนะครับ
ยินดีครับครับขอบคุณครับขอบคุณรายการทันหุ้นและขอบคุณพิธีกรด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ